สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมาแสดงการเรียนแบบท่าช้างค่ะ
เพลง ช้าง
เรามาดูท่าแรกกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกเราแยกขาซ้ายออกนะคะ มือซ้ายเท้าสะเอวมือขวายืดออกมานะคะ ย่อตัวลง แล้วก็ร้องเพลงช้างค่ะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า น้องเคยเห็นช้างอย่างนี้นะคะ ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างาค่ะ มีหู หูบอกสะบัดนะคะ มีตา หางยาว ค่ะ พร้อม สาม สี่
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว